สดใสหน่อยสิ
สดใสแล้วครับผม
สดใสหน่อยหน้าตาอมทุกข์สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะสวัสดีครับแหม่ต้องบอกว่าก่อนที่จะเข้ารายการนะฮะพี่บอกนี่แล้วให้มาเร็วๆมาสายตลอดมันไม่ดีนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมมาทันรายการเลทด้วยรายการเลทสิบนาท
อ๋อคือต้องบอกว่ารายการก่อนหน้านั้นหรือว่าก่อนหน้าเราเนี่ยอาจจะดีเลย์มาทำให้
ี ครับ ครับสองอาทิตย์แล้วนะสองสัปดาห์นะ
นะ จริงๆเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจะทำงานให้คุ้มค่า
ได้
คุ้มเม็ดเงินเพราะว่าแต่แต่ละคนเนี่ยก็เรียกว่าอย่างเนเนี่ยเทปหนึ่งก็โอ้โหสองแสนนะอย่างพี่ก็แสนห้าเพราะถือว่าพี่ได้น้อยกว่านิดหน่อย
สาจะเป็นอย่างนั้นชีวิตไม่ต้องทำอะไรแล้วไม่ต้องทำอะไรจริงๆ
นะฮะอ่ะก็ต้องบอกว่าช่วงนี้เหตุการณ์บ้านเมืองก็ดีหรืออาจจะเป็นเรื่องของเอ่อเหตุการณ์ต่างประเทศมีอะไรให้แบบตกใจเยอะเหมือนกันแต่ว่าช่วงสัปดาห์นี้ก็คงจะต่อเนื่องเกี่ยวกับเรื่องของ
โธ่ ใช่
ชนอะไรนะโรฮิงญาโรฮิงจาเนาะ
โรฮิงญา
ก็ยัง นัวเนียกันอยู่เนี่ย
ยังไม่จบเหรอ
ยังไม่จบ
ยังไม่จบอีกเหรอ
มีต่อเนื่องกันอยู่นะฮะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่จบไปแล้ว ก็น่าจะเป็นเรื่องของฤดูกาลฟุตบอลนะฮะก็พักเหนื่อยกันแป๊บนึง
ครับ พักเนี่ย
เฮ้ยนี่พูดถึงฟุตบอล เชลซีมาเมื่อไหร่
ไม่รู้ไม่ใช่แฟนเชลซีไม่สนใจไม่
เพื่อนส่งรูปมาเมื่อกี้นี้ เป็นรูปโมรินโญ่อยู่ที่มาบุญครอง
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
อันนี้คือเขามา
ใช่หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ
ใช่โมรินโญ่
โยอยู่มาบุญคลองเหรอวะ
มาบุญครอง
กล้าเดินได้ไงไม่กลัวแฟนแมนยู
ก็เพื่อนส่งรูปมาใช่ขยายดูเฮ้ยป้ายเขียนแบบ
ไม่กลัวแฟนแมนยูแฟนอาร์เซแฟนลิเวอร์ตบบาน
ของคนไทยนี่หว่า กระทืบหรือไงนะฮะอ่ะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันโดยเฉพาะเมืองไทยเนี่ยน่าจะฮือฮาเพราะว่าอะไรไปควบคุมหรือว่าดูแลกิจการของฟุตบอลเยอะนะมิลานป่ะ
ครับ ครับ
มีมิลาน
ไม่ ผมไปมิลานอีก
มีมิลานแล้วนะจ๊ะเลสเตอร์นี่ก็รู้อยู่แล้วนะฮะแล้วก็ยังมีใครอีกอ่ะ
ครับ
เอ่อเชลซีก็ของของเราใช่ไหม
ของเราเหรอ
อ่ะก็เป็นสปอนเซอร์ไง อ๋อเอางี้เอางี้บางบางบางธุรกิจหรือว่าบางที่ก็อาจจะเป็นในเรื่องของการเป็นสปอนเซอร์แต่บางที่อาจจะเป็นเจ้าของเจ้าของ
ครับ ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้รู้อ่ะรู้ใส่ใจแมนยูอยู่ทีมเดียว
สโมสรเลย แล้วก็มีสโมสรหนึ่ง อ๋อเหรอมีสโมสรหนึ่งที่ตอนนี้หลายคนต้องการมาก
โทรศัพท์เลย
สโมสรพึ่งน้อย ทันไหม ไม่ทันเหรอโหแกโคตรเชยเลยสโมสรพึ่งน้อยเชยอ่ะ
แก่ แก่
นะฮะอ่ะวันนี้เหมือนเดิมฮะเราคุยกันได้เหมือนเดิมผ่านทาง
ครับ
เอส เอ็ม เอส ครับสี่เจ็ดสี่เจ็ด
สี่หกสี่สองสองศูนย์ศูนย์นะครับ ขอย้ำอีกทีครับดูปากครับ สี่หกสี่สองสองศูนย์ศูนย์นะครับ
โทษทีทำหลายที่
เนี่ยไม่ค่อยนะไม่ค่อยแยกสตางค์ไงนะ
ขอโทษ อาจุงสี่หกสี่สองสองศูนย์ศูนย์นะฮะรวมถึง
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
สี่เจ็ดสี่เจ็ดมันอีกช่องหนึ่ง อายว่ะอายจริงนะ
น่าอายอยู่แล้วล่ะ
บอกเลยว่า นะฮะหรือว่าจะเป็นในส่วนของ Facebook นะฮะก็เข้ามาที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เนวดาว ออนทีวี นะฮะก็ลองเข้าไป search ดูแล้วกันนะฮะเจอเจออย่างแน่นอนครับแล้วก็
เหมือนใครนะที่ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับหนังเรื่องนึงแต่ฝากโปรโมทหนังอีกเรื่องหนึ่ง
ใครอ่ะ
เคยเห็นอยู่คนหนึ่ง คือวันนี้ต้องไปไปคุยถึงหนังเรื่องหนึ่งแต่ถึงถึงเวลาฝากก็ฝากติดตามพูดอีกเรื่องหนึ่งที่เรื่องเก่า
อ่า ใคร นานยัง
จำไม่ได้แล้วนานแล้วเหมือนกันจำไม่ได้แล้ว
เอ้าแล้วพูดทำไมเนี่ย
มีมีมี
พูดทำไมเนี่ย
เขาคนก็จำไม่ได้แต่เห็นแล้วมันเคยเห็นแล้วมันฮาไง
เออมันมีนะคือบางครั้งมันก็ไม่ตั้งใจที่จะพูดผิดแต่ด้วยสิ่งที่เรามันคุ้นเคยกับการพูดไง
ใช่ ใช่
เนี่ยป่ะเออนะอ่ะเรามาพูดถึงเรื่องของการอัปเดตก่อนนะฮะอย่างเช่นในส่วนของชีวิตเนเป็นไงบ้างสัปดาห์นี้เป็นไงบ้างชีวิตโอเคไหม
ครับ ก็โอเคครับสำหรับ
มีขึ้นมีลง
ครับ
เหมือนกับน้ำแต่ช่วงนี้ลงหรือขึ้น
ครับ ลงเยอะนะครับช่วงนี้น้ำไม่ค่อยฝนไม่ค่อยตกน้ำก็เลยลงลงเยอะมาก
<laughs> นะฮะอันนั้นตอนนี้เราไปไปลงที่เฟซเนก่อนละกันอันนี้เป็นเรื่องของอะไรนะ
ครับ
yes แน่นอนคืออะไร
ครับเพลงเป็นเพลง
เพลงอะไรอ่ะ
yes แน่นอน Y E S ไง
อ่ะเขาฟังหน่อยเขาฟังหน่อย
เอาไป
ไป
เราชอบเล่นถ้าเปิดเพลงชอบกระโดด
เร็ว เร็วเร็ว โย เต้นดิเร็วทำไงทำไง ทำไง
อ่าพ่อดิเต้พ่อดิ
เร็วไป เอาดิ อันนี้อันนี้เอามือทำไง บ๊ายบาย
เต้นอยู่เต้นอยู่ไม่ว่างเต้นอยู่ <coughs> นะฮะก็ต้องว่าลูกไม่ห่วงหรอกห่วงเมียมากกว่า เมียเพี้ยนไหมน่ะช่วงนี้
เพี้ยน
ทำไมช่วงนี้งานไม่เข้าเมียหรือไง
ช่วงนี้ค่อนข้างเพี้ยน
เออนะฮะช่วงนี้ต้องบอกว่าอาจจะเป็นเรื่องของผลกระทบ
ครับ
หรืออาจจะเป็นเอฟเฟกต์จากการที่งานไม่เข้ายอดไม่ถึงเลย <laughs> ก็ใช้เวลา ของการที่อาจจะมีเอฟเฟกต์หรือว่าอารมณ์ไม่ดีเต้นแทนก็เป็นการดีนี่คือ บรรยากาศของครอบครัวของในอันนี้ที่บ้านเหรอ
ครับที่ห้อง
อืมที่ห้องเลยนะอ่ะมาที่อันต่อไปครับเป็นเรื่องของการตัดพ้อต่อว่า
ครับ
เลิกกองกลับบ้านนอน เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อันที่สาม
ตัดพ้อต่อว่าอะไรของพี่วะ
อันที่สามอันที่สามอันที่สาม
อะไรเนี่ย
พี่ใจร้อนไงอันนี้ที่สองก่อนเลิกกองกลับบ้านนอนอันนี้คืออยู่ที่ป้อมพระจุลจอมเกล้าไปถ่ายอะไรมา
ใช่ ครับผม ตีใหญ่ดับดาวโจรไง
โอ้
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
ฮะ
จบแล้วถ่าย
ได้ข่าวสองตอนจบ
ผมถ่ายสามวันเอง
จริงไหม
ถ่ายสามวันเองเราอะเรา
เดี๋ยวก่อนถ่ายสามวันของแกกี่ตอน
ไม่รู้รู้แต่
เฮ้ยไม่ได้นะ
แต่แต่ก็เยอะเหมือนกันถ่ายเยอะเหมือนกันเพราะถ่ายไปถ่ายถ้าไม่หยุดเหนื่อยเหมือนกัน
ได้ข่าวว่าบทพูดเยอะนะเฮ้ย
เยอะเยอะผมผม
อย่า
ผมพูดเยอะจริง
จริงเหรอ
เยอะจริง
แล้วต้องจำ
เออเอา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 เป็นใบ
โอ้ยเป็นบ้าเหรอ
ไม่ใช่
ไอ้บ้าแล้วแล้วเทคเยอะไหม
ไม่ไม่เยอะไม่เยอะฝีมือฝีมือโธ่เข้าชิงอะไร
โอ้ระดับได้ข่าวเสนอเข้าชิงแล้วนะรางวัลกะเลกะลาด ไม่ใช่นาตาลานะรางวัลกเนกราช
ไปถามทีมงานได้ครับไปถามทีมงานได้
จริงอ่ะ
เออ
มีบท love scene ไหม
วันนั้นปลื้มมากวันที่พี่เบิร์ดไปดูพี่เบิร์ดดูอยู่หน้าหลังจอ
เบอร์ไหน
ผู้พันเบิร์ดนะ ก็
อ๋อ
คนนี้เล่นดีคนนี้เล่นยิ้มทั้งวันเลยเรานั่งยิ้ม
เออแต่ไม่มีดีกว่าเขาบอกงี้
ตัวอันนี้อดทนดี
เฮ้ยไม่ได้แกต้องเช็คนะ แกต้องเช็คนะว่าบทของแกอย่างเงี้ยแกรู้ใช่ไหมว่าในเรื่องของไอ้ละครเนี่ย ถ้าในตอนหนึ่งอ่ะแกพูดนิดเดียวแกก็ถือว่าหนึ่งตอนนะ ต่อให้แกออกเยอะสมมติถ้า ตอนหนึ่งอ่ะแกโผล่สี่ฉากก็ถือว่าตอนเดียว
เรา
เข้าใจปะ
ผมไม่คิดอย่างนั้นผมคิดอ่า คิดเป็นวัน
อ๋อเอาคิดไม่วัน
คิดเป็นวันเลยเราไม่ได้คิดอะไรเยอะแยะ
เออมีหน้าเขาบอกสามวันพันห้าไม่แพงนะค่าตัวไม่แพงเลยโอเคนะอยู่ได้
ไม่คิด <laughs> บ้าเหรอ
ฉันจะคุ้มใช่นะอันนี้มาถึงเรื่องของ status ตัดพ้อต่อว่า
ครับ
ลูกเมียอยู่ไหนดูแลสามีตัวเองด้วยอันนี้คืออะไรอ่ะ
ก็เอ่อ
ว่ามาเซ
อ่ายูโก้โพสต์รูป
อ่า
โพสต์รูปไงโพสต์รูปโพสต์รูปลงใน Facebook ตัวเองแล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่ง
แล้วปรากฏว่ามีผู้ชายมาเม้นมาเม้น
มาเม้นว่าอะไรประมาณแบบว่า ขอสักคืนหนึ่งได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยอ๋อประมาณนี้
อุ้ยทุเรศอ่ะ แล้วแล้วเนตอบโต้ตอบไง เอาเมียกูนี่
ผมก็ทัก inbox ไปหาเมียมัน
อ๋อ แล้วแกรู้จักเมียเขาได้ไง
ก็ให้คนในเฟซสืบมาให้
โอ้ดีจังเลย
ทัก inbox ไปหาเมียมัน
นะ อ่าแล้วแกแกทักว่าไง
ใช่สามีไหมครับประมาณว่าดูแลสามีหน่อย
อ๋อแล้วเขาขอโทษไหมเขาขอโทษไหม
ฮะ เขายังไม่ได้อ่านมั้งแต่ผมก็ไม่ได้นี่แล้วผมไม่ได้เข้าไปดูแล้วตอนนั้น
อืมนะฮะแหมเรียกว่า
แล้วก็เลยก็เลยไปโพสต์ว่าไอ้พวกนี้ไม่ต้องไปทะเลาะกันไม่ต้องไปต่อยไปตีกับมันหรอกนี่แหละฆ่าแบบนี้ฆ่าแม่งแบบนี้อำมหิตดี
เห็นแล้วแล้วแกก็ลงปัญญาอ่อนเนี่ยอุลตร้าแมนเนี่ย
ผมก็บอกมันถ้ามึงรู้ว่าที่เอวกูสักอะไรแล้วมึงจะหนาว
ใช่ไหม จะหนาวเห็นแล้ว
อุลตร้าแมน
พี่เม้นพี่เม้นกลับเลย
ดูฆ่าสัตว์ประหลาดมันต้องกี่ตัวมึงไม่หนาวได้ไง
โอ้โห
โหดนะผมบอกให้
กล้ามากเลยอุลตร้าแมนโอ้ย
คือเราถ้าไปเราไปเม้แบบทะเลาะอะไรมันก็แบบดูแบบบรรยากาศมันตึงเครียดอะไรมากมายเราก็โพสให้มันแบบ
เออ ใช่ใช่
แบบเหมือนเหมือนเราไม่ใส่ใจอ่ะ
ก็ถาม ก็คือขำๆแหละ
ขำๆมาที่เราโพสที่เราโพสว่าเราเอารูปที่ inbox ไปหาแฟนเขามาโพสก็คือเหมือนกับว่า
อืม
วินี่คือวิธีหนึ่งที่เราเลือกจะแก้ปัญหาตรงนี้ถ้าเป็นแต่ก่อนแล้วคุณจะด่ากันไปด่ากันมาแล้วก็แบบ
อ่า คือคือพูดง่ายเราอาจจะมีวิธีในการโต้ตอบที่มันมันไม่หนักหน่วงจนเกินไป
ท้า ไม่หนักแล้วโพสต์ออกมาในที่สาธารณะแล้วมัน
มันยิ้ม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 เออนะ
ฮามันยิ้มยิ้มได้คือเหมือนกับว่ากูเลือดเย็นกูใช้วิธีนี้
เออ
ใช้วิธีฟ้องเมียเป็นเป็นผมนะสมมติผมไปทำอะไรอย่างนี้ไว้อะมึงเตะหน้ากูดีกว่าดีกว่าที่จะส่งให้เมียกูดูอะเข้าใจไหม
อ่ะ เออ เดี๋ยวรู้สึกว่าตัวเองเย็นขึ้น
ก็แล้วแต่เรื่อง
แล้วแต่เรื่อง
แล้วแต่เรื่องบางเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
บางเรื่องบางเรื่องถ้าไม่โอเคก็จะร้อนเลย
ใช่อย่างวันนี้ก็มีมีไปดูหน้าผม
อย่างบางอย่างที่ไม่เข้าเข้าเข้าถูกเข้าที่เข้าทางก็จะไม่โอเคไม่ครบอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ อย่างเช่นตอนนี้ตอนนี้กำลังโดนด่าเรื่องนี้อยู่เรื่องพวก
บางทีไม่ครบ
<laughs> อันนี้ตอนนี้กำลังโดนด่าถ้าใครใครดูหน้าเฟซกำลังโดนเรื่องเรื่องพวกการเมืองอะไรอย่างเงี้ยก็มีคนออกมาเตือนว่าอย่าอย่าไปโพสต์เรื่องนี้เรื่องอะไรเนี่ยผมก็บอกว่ามันก็สิทธิ์ของผมเพราะว่าผมก็มีสิทธิ์ออกความคิดเห็นของผมใช่ป่ะ
เรื่องอะไรอ่ะ อ๋อ นี่ อืมอืมอืม
มันก็มีคนที่เข้ามาโพสต์ประมาณว่าแบบ เข้ามาถึงแล้วด่าเลยอ่ะ
เออ
ด่าเราเลยเราก็ด่ากลับแต่มันก็มีส่วนหนึ่งที่เข้ามาโพสต์แล้ว แลกความคิดเห็นกันผมก็บอกว่าอ่ะผมขอน้อมรับความคิดเห็นนี้ครับเพราะว่าเราคิดต่างกันแต่เราคุยกันได้ใช้ผลได้
อืม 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 คือคือเนจะบอกว่านี่คือพื้นที่ของเนแล้วก็เรื่องเรื่องไม่ได้ไม่ได้ไปกระทบกับใคร
คือไม่ ให้เข้ามาคุยกันได้
อืม
ให้เข้ามาคุยกันได้แต่แต่ถ้าคุณพูดด้วยหลักเหตุผลผมผมฟัง
อ่า อืม
ผมฟังทันทีเลยอ่ะเพราะว่าผมก็ไม่ได้ค่อยมีความรู้อะไรมากมายหรอกแต่ผมรู้สึกว่าผมชอบ
อืม
ตอนเนี้ยนะตอนเนี้ยมันมันดูสงบก็ก็ยังดูสงบอยู่
คือ คือเพื่อนเนก็อยากจะ เอ่อแสดงความเห็นในฐานะของคนไทยคนหนึ่งมุมมองของคนคนหนึ่งอืมประมาณนั้น
ใช่ ใช่ผมใช่ใช่ บางคนบอกว่าเอ้ยมึงเป็น เป็น
สีไหนสีไหน
มึงเป็นดาราแล้วมึงเป็นอะไรมึงมายุ่งนี้ไม่เอางั้นก็ตัดไปเลยไม่ต้องไม่ต้องมาไม่ต้องมาสนใจกูคิดว่ากูเป็นคนคนหนึ่งแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย
เออเออนะ
มันมันมันต้องมีความมันต้องมีความเท่าเทียมอ่ะ
อ่า
ใช่ป่ะ
อ่านะฮะอ่ะก็อย่างที่บอกกันนะว่าเรื่องของการเมืองก็ดีหรือว่าเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนเขาบอกว่าเป็นเพื่อนกันนะฮะโดยเฉพาะเพื่อนสนิทเนี่ย
ครับ ทะเลาะกันได้เพราะการเมือง
อย่าคุยสองเรื่อง
ครับ
เรื่องนึงคือเรื่องการเมืองอีกเรื่องคือเรื่องของศาสนาเพราะเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมาก
ครับ เรื่องที่สามคือเรื่องของเงินครับอยากคุยกัน
จริง ถ้าจะรักกันนานๆนะฮะอย่าขอหยิบยืมหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของการร่วมหุ้น
ครับ
พี่น้องกันยังฆ่ากันมาแล้วเลยนึกออกป่ะนะฮะมีสักห้าพันไหม
ครับผม ช่วงนี้ก็แย่อยู่เห็นอยู่แล้ว ก็อย่างที่เล่าให้ฟัง
โอ้ชักหน้าไปถึงหลัง
เกือบแล้วเมื่อคืนเกือบแล้ว
<laughs> อ่ะเดี๋ยวพักสักครู่นะฮะหลังเบรกจะกลับมาพร้อมกับเรื่องราวของตำนานใช่ไหม
ครับตำนานครับ
เขาบอกไงเขาเป็นคนดีไหม
ก็ถามว่าท่านเป็นคนดีไหม
อืม
คือเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเรามาดูกันดีกว่าท่านคือใคร
อ้าวเปิด
เราเราเรามาดูกันแล้วกันว่าท่านคือใคร
อะไรวะเกินซะอย่างเงี้ย
เราก็มาดูช่วงหน้า
ไม่ไม่อย่างงี้วะ